เซอร์ไพรส์นางงามตัวท็อปล่าสุดขึ้นแท่นนางเอกละครเต็มตัว เป็นสาวสวยที่ครองตำแหน่ง Miss Universe Thailand 2562 และเป็นตัวแทนประเทศไทยในการประกวดนางงามจักรวาล 2019 ที่รัฐจอร์เจียสหรัฐอเมริกา และสามารถผ่านเข้ารอบลึกได้ถึงรอบ 5 คนสุดท้ายสำหรับฟ้าใส ปวีณสุดา ดรูอิน ที่ล่าสุดเธอได้สลัดลุคนางงามพร้อมทั้งผันตัว มาเป็นนางเอกเต็มตัวแล้ว ซึ่งผลงานใหม่ของฟ้าใส คือละครเรื่องเจ้าหญิงหลงยุค เป็นละครรีเมคที่ก่อนหน้านี้นำแสดงโดยแตงโมนิดา สำหรับเจ้าหญิงหลงยุค ถือเป็นการชิมลางงานแสดงครั้งแรกของฟ้าใส เพราะต้องเล่น2บทบาท2คาแรคเตอร์ ซึ่งเธอก็พยายามสุดกำลัง เพราะจริงๆ การเป็นนักแสดง คือความฝันตั้งแต่เด็กของเจ้าตัว ซึ่งหนังเรื่องนี้ประกบคู่กับพระเอกหนุ่มอย่างคิมมอนวโรดม นั่นเองล่ะค่ะ